สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเฉลยแบบฝึกหัด 4.3 ขอนะครับ หน้า 195 ข้อ 1 ใหญ่ วันนั้นครูให้การบ้านไว้ 3 ข้อนะครับมาดูข้อที่ 1 0.45 หารด้วยลบ 100 จะสังเกตว่าตัวหารตัวเนี้ย มันไม่ได้เป็นทศนิยม เพราะนั้นไม่มีปัญหากับการหารเราตั้งหารได้เลยนะครับ ส่วนที่มันเป็นลบ 100 อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ ตัวตั้งเป็นจำนวนบวก ตัวหารเป็นจำนวนลบจำนวนคนละประเภทการหารการผลลัพธ์เป็นลบใส่ไว้ก่อนเลยจะได้ไม่ลืมนะครับมาตั้งหารกัน 0.45 ตั้ง แล้วเอา 100 ไปหารนะครับ เอา 100 ไปหาร 100 เลยได้0ไม่มีครับใส่ลงมา0จุดใส่ให้ตรงกัน100เลยได้4ไม่มีครับใส่0เป็น45 100เลยได้45ก็ไม่มีครับใส่0แล้วก็เติม0ทีนี้100อะไรได้450 104ได้400ก็ทำตามปกติครับเอามาลบกัน450ลบ400ก็จะได้50 100อะไรได้50ไม่มีครับใส่0กลายเป็น500 100คูณอะไรได้500ครับ100คูณ5ได้500แล้วก็ลบกันได้0 0 0เป็น0แล้วแล้วเราได้คำตอบแล้วก็คือลบ 0.0045 นะครับเอาการบ้านข้อที่2นะครับข้อที่8ข้อที่8สังเกตว่าตัวหารเนี่ยเป็นทศนิยม เพราะนั้นเราก็ควรจะเปลี่ยนให้เป็นจำนวนเต็มซะก่อนนะครับคาบนั้นสอนเอาไว้ว่าเราใช้การเลื่อนจุดเอาง่ายๆเลยนะครับเลื่อนจุดถอยหลัง1ครั้ง2ครั้งเลื่อนจุดถอยหลัง2ครั้งมันจะได้ลบ31แต่มันเลื่อนเฉพาะตัวหารนี่เราไม่ได้ต้องเลื่อนตัวตั้งด้วย ตัวหารเลื่อน2ครั้ง ตัวตั้งก็ต้องเลื่อน2ครั้งจุดที่อยู่ตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบ 3.1 นะครับ เราก็จะได้ ลบ 3.1 หารด้วยลบ 31นะครับ จำนวนลบหารกับจำนวนลบจำนวนประเภทเดียวกันหารกันผลลัพธ์เป็นบวกอยู่แล้วนะครับนะให้เราก็ตั้งหารได้เลยครับ ก็เอา 3.1 ตั้ง หารด้วย 31นะครับ31อะไรได้3ไม่มีใส่0จุดใส่เข้ามา กลายเป็น31 31อะไรได้31 31คูณอะไรได้31ก็เป็น1ครั้งได้31หัวข้อที่ง่ายมากเลยได้0 0ตอบแล้วครับตอบ 0.1 นะครับ 0.1 ข้อที่3นะครับจะเป็นโจทย์ของข้อที่9ข้อที่3นี้ตัวหารก็เป็น ทศนิยม เราก็จะเปลี่ยนให้เป็นจำนวนเต็มซะก่อนนะครับ เลื่อนจุดถอยหลัง2ครั้ง ตัวหารเลื่อนจุดถอยหลัง2ครั้งตัวตั้งก็ต้องเลื่อนจุดถอยหลังไป2ครั้ง นะครับเราก็จะได้ ลบ 44.1 หารด้วย63นะครับหารด้วย63ทีนี้ ตัวตั้งเป็นจำนวนลบ ตัวหารเป็นจำนวนบวก จำนวนคนละประเภทกัน หารกันผลลัพธ์ต้องเป็น ลบแน่นอนใส่ลบไว้ก่อนจะได้ไม่ลืมนะครับแล้วเราก็มาตั้งหารกัน 44.1 ตั้งแล้วเอา63ไปหาร นะครับ63อะไรได้4ใส่0ไว้ก่อนไม่มี63อะไรได้44ก็ใส่0ไว้ก่อนไม่มีถึงจุดแล้วครับใส่ให้มันตรงกัน63อะไรได้441กี่ครั้งครับ7ครั้ง นะครับก็จะได้441ลบกันก็เป็น0 0 0ง่ายอีกแล้วนะครับตอบไปเลยว่าเป็น ลบ 0.7 นะครับลบ 0.7 ได้เลย มาดูแบบฝึกหัด 4.3 ขอ หน้าเดิมนะครับมาดูข้อ2ใหญ่ วันนี้เอาแบบฝึกหัดเป็น ตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับ ข้อนี้มีอยู่4ข้อเดี๋ยวครู กับพวกเราทำไปพร้อมๆกัน2ข้อนะครับที่เหลืออีก2ข้อเดี๋ยวคุณทำเองเป็นการบ้าน นะครับ ข้อที่1มาดูโจทย์ก่อน โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า ให้ตอบเป็นทศนิยม3ตำแหน่ง ให้ตอบเป็นทศนิยม3ตำแหน่ง หมายความว่าคำตอบ จะได้เท่าไหร่ก็ตาม ต้องทำให้มันเป็น3ตำแหน่ง ต้องทำให้มันเป็น3ตำแหน่งนะครับ มาดูข้อแรกก่อน ก็ทำเหมือนเดิมครับ ตัวหารเป็นทศนิยมเนี่ย ไม่ได้ เราก็ต้องเปลี่ยนก่อนนะครับ เราเลื่อนจุดถอยหลังไป2ครั้ง เลื่อนจุดถอยหลังไป2ครั้ง ตัวตั้งก็ต้องเลื่อนถอยหลังไป2ครั้งเช่นกันนะครับ เราก็จะได้ 9153 9153.8 หารด้วย 74 นะครับ หารด้วย 74 ตอนนี้ตัวหารเราเป็นจำนวนเต็มแล้ว เรามาตั้งหารได้เลยนะครับ เอา 9153.8 ตั้ง แล้วเอา 74 เนี่ยไปหารนะครับ 74 อะไรได้ 9 ไม่มีก็เป็น 91 74 อะไรได้ 91 ครับ 74 1 ได้ 74 ก็เหมือนเดิมครับ เอามาลบกันนะครับเอามาลบกัน ลบกันไปได้ 17 74 หาร 17 ไม่ได้ ก็ดึง 5 ลงมากลายเป็น 175 74 อะไรได้ 175 ครับ 74 2 74 2 ได้ 148 ก็เหมือนเดิมครับเอามาลบกัน ลบกันไปได้ เท่าไหร่ครับ 27 ลบได้ 27 74 หาร 27 ไม่ได้ เราก็ดึง 3 ลงมาอีกครับ ดึงมาทีละหลัก 74 อะไรได้ 273 ครับ 74 3 ได้ 222 ก็เหมือนเดิมครับเอามาลบกัน ลบกันเข้าไปครับ ได้ 51 เจอจุดพอดีครับ ใส่เข้าไปให้ตรงกันแล้วดึง 8 ลงมา 74 อะไรได้ 518 ครับ 74 7 ใช่ ได้ 518 พอดี ลบกันเหลือ 0 0 0 คำตอบคือ 123.7 แต่คำตอบนี้ยังไม่ใช่คำตอบที่เขาต้องการครับ โจทย์เขาต้องการเป็นทศนิยม กี่ตำแหน่งครับ โจทย์อยากได้เป็นทศนิยม3ตำแหน่ง แต่นี้มันมีแค่1ตำแหน่ง ถูกไหม เพราะฉะนั้นอยากให้เป็น3ตำแหน่งก็ใส่อะไรเข้าไปครับ ใส่0เพิ่มเข้าไป2ตัว ก็จะได้ 123.700 นะครับ ข้อที่2นะครับ ก็เหมือนกันครับข้อที่2ตัวหารเป็น ทศนิยมไม่ได้ครับเลื่อนจุดถอยหลังไปกี่ครั้งครับวันนี้1ครั้ง2ครั้ง ตัวหารเลื่อน2ตัวตั้งก็ต้องเลื่อน2หมดกันพอดีเลยก็จะกลายเป็น ลบ6,875หารด้วย3นะครับอันนี้ตั้งหารเลยครับจำนวนเต็มทั้งหมดเลย เอา6,875ตั้ง แล้วเอา3ไปหารนะครับ ข้อนี้ จำนวนลบหารจำนวนบวกผลลัพธ์ต้องเป็นจำนวน ลบอยู่แล้วใส่ไว้ก่อนเลยครับจะได้ไม่พลาด3เลยที่6ครับ3 2 6ลบกันไปครับ เหลือ0คอมมาไม่ต้องใส่นะครับใส่เฉพาะจุดอย่างเดียวนะครับ8ใส่ลงมาครับ3เลยที่8ครับ3 2 6ลบกันไปเหลือ2ดึง7ลงมานะครับ3อะไรได้7ครับ3 9 27ลบกันเหลือ0ดึง5ลงมานะครับ3อะไรได้5ครับ3 1 3ลบกันเหลือ2 3หาร2ไม่ได้แล้วตัวดึงก็หมดแล้วใช่ไหมครับใส่เลยครับ จุดเติม0นะครับ3อะไรได้20ครับ3 6 18 3 6 18ลบกันเหลือ2ขออนุญาตมาเขียนฝั่งนี้นะเดี๋ยวไม่พอนะครับแต่นี้เหลือ2ตรงนี้นะกลายเป็น2ตรงนี้นะครับ กลายเป็น2ตรงนี้นะครับ3อะไรได้2ไม่มีใส่อะไรครับ0กลายเป็น20 3อะไรได้20ครับ3 6 18ลบกันเหลือ2ก็หาร2มาได้ครับใส่อะไรครับ0 20ครับก็เป็น3 6ทะลุมานี่แล้วนะครับนะ3 6 18อันนี้3ตำแหน่งแล้วพอหรือยังเหรอครับ ยังนะครับยังไม่พอนะครับเพราะว่าถ้าเราอยากได้กี่ตำแหน่งก็ตามเวลาคุณหามาเนี่ย ผลที่หาได้ต้องหามาเกินสัก1ตำแหน่งนะครับหามาเกิน1ตำแหน่งเพราะฉะนั้นข้อนี้เราอยากได้3ตำแหน่ง เวลาคุณหามาคุณต้องหามา4ตำแหน่ง4ตำแหน่งนะครับนี่ได้3ตำแหน่งแล้ว เหลืออีกตำแหน่งหนึ่งครับลบกันก็เหลือ2เหมือนกันใช่ไหม 3หาร2ไม่ได้ก็ใส่0 3อะไรได้20ครับ3 6 18ลบกันไปเหลือ2พอแล้วครับเพราะตัวนี้เราได้มา4ตำแหน่งแล้ว แต่โจทย์อยากได้แค่3ตำแหน่ง ตำแหน่งสุดท้ายตัวเนี้ย เราจะเอาไว้ปัด นะครับเอาไว้ปัดขึ้นหรือปัดลง เราก็ดูว่า ถ้ามันน้อยกว่า5ปัดลงก็คือปัดทิ้งไปเลย แต่ตั้งแต่5ขึ้นไปให้ปัดขึ้น อันนี้มันเลข6แสดงว่าปัดขึ้นใช่ครับปัดขึ้นโดยการที่ปัด ตัวที่3จาก6ให้กลายเป็น7นะครับนะปัดขึ้นเราก็จะได้เป็น ลบ 2,291.66 ตัวที่3เป็น6ใช่ไหมครับแต่ตัวที่4 6ตัวนี้ ตั้งแต่5ขึ้นไปมันปัดขึ้นจาก6ตัวนี้ก็ต้องกลายเป็น7นะครับเราก็จะได้แบบนี้ นะครับ สำหรับการบ้านวันนี้นะครับ ให้ทำแบบฝึกหัด 4.3 ขอข้อ2ใหญ่4ข้อเลยนะครับแต่ผมทำไปแล้ว2ข้อ คุณก็ทำซ้ำมาด้วยแล้วกันนะครับทำซ้ำมาด้วยแล้วกัน เพื่อเพิ่มความเข้าใจแล้วคุณก็ทำเองอีก2ข้อคือข้อ3แล้วก็4นะครับอย่าลืมแสดงวิธีทำนะครับ เสร็จแล้วส่งมาใน อัลบั้มแบบฝึกหัด 4.3 ขอ นะครับข้อ2ใหญ่นะครับข้อ2ใหญ่ โอเควันนี้ สวัสดีครับ